สวัสดีครับ ผมอู spin nine ครับ รีวิววันนี้ครับ ผมพาไปขึ้น First Class ของการบินไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ
คุณอดิชาเดินทางกรุงเทพลอนดอนนะคะ ที่นั่งจะเป็น สาม เค นะคะ จะเป็นที่นั่งเดี่ยวติดหน้าต่าง ให้บริการด้วยเครื่องแบบ Airbus สามแปดศูนย์ นะคะ วันนี้เครื่องจะจอดที่ gate ซี สาม ค่ะ
หลังจากที่เราทำการเช็คอินนะครับผ่านเคาน์เตอร์ของ Royal First ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์พิเศษแยกออกมาต่างหากนะครับก็จะได้ผ่านตมช่องพิเศษครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พามาที่ Lounge Royal First แห่งนี้ครับซึ่งถ้าเกิดเราโชคดีนะครับก็จะสามารถยึดห้องส่วนตัวใน Lounge First ตรงนี้ได้ทั้งห้องแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาเยอะหน่อยนะครับซึ่งผมแนะนำว่าใครบิน First Class ของการบินไทยเนี่ยเผื่อเวลามา Airport ล่วงหน้านานๆเลยครับเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าใช้ Lounge Spa หรือว่า Lounge นวดนะครับผู้โดยสาร First Class ของการบินไทยเนี่ยเขา complimentary นวดฟรีให้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับจะนวดบ่าไหล่นวดเท้าหรือว่านวดทั้งตัวก็ได้เหมือนกันครับในขณะที่ผู้โดยสาร Business Class ของการบินไทยนะครับก็ complimentary นวดฟรีครึ่งชั่วโมงครับใน Lounge Royal First ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้เลือกสั่งได้ตลอดเวลาครับระหว่างที่รอขึ้นเครื่องนะครับและเมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่องครับไม่ต้องเดินไปดูบอร์ดให้เสียเวลานะครับว่า flight เราเนี่ยถึงเวลาขึ้นเครื่องหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ Lounge เนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับว่าเราเนี่ยขึ้น flight ไหนนะครับเมื่อถึงเวลา boarding ของ flight นั้นนะครับเขาก็จะเดินมาเชิญเราถึงห้องแล้วก็ได้เวลาเดินไป gate โดยที่สามารถเดินขึ้นเครื่องได้เลยไม่ต้องไปรอหน้า gate อีกทีหนึ่งครับสะดวกสบายมากๆเลย On board แล้วนะครับตอนนี้อันนี้คือ Royal First Class ของการบินไทยครับบน Airbus A สามแปดศูนย์ นะครับซึ่งเขาจัด cabin อยู่ด้านหน้าสุดชั้นสองของเครื่องบินนะครับมีทั้งหมดสิบสองที่นั่งครับเรียงที่นั่งแบบหนึ่ง สอง หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหันให้ดู มี Welcome Drink ของการบินไทย ก็เป็น signature นะครับก็จะเป็นแชมเปญดอมเพรียงครับ ผมพาดู seat นิดหนึ่งนะครับ seat ของการบินไทย First Class ตัวนี้เนี่ยไม่มีประตูปิดนะครับแต่ว่าก็มีฉากกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวได้ดีพอสมควรเลยที่นั่งวันนี้ของผมเป็น สาม เค ครับ ตรงปีกที่นั่งตรงนี้จะเป็นช่องเก็บเสื้อสูทได้นะครับ เมื่อเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมี หน้าจอขนาดใหญ่นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วก็ที่เขาวางเตรียมไว้ให้ตรงนี้เนี่ยเป็นชุดนอนครับที่เราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ชุดนอนตัวนี้ก็จะมีเขียนว่าไทย Royal First ไว้ด้วยครับและอันนี้เป็นเมนูอาหารสำหรับ flight นี้ครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนของเมนูอาหารกับเครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้จะมีผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะครับมาให้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฟูกสำหรับปูเตียงครับซึ่งเดี๋ยวเมื่อถึงเวลานอนเดี๋ยวลูกเรือจะมาปูให้นะครับ มีรองเท้าแตะ slipper ครับ กว้างมากทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเรานั่งอยู่เนี่ยเหยียดขาไปจะวางขาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นที่นั่งที่ค่อนข้างยาวทีเดียว ตรงด้านริมหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมให้ครับ มาดูปุ่มปรับที่นั่งกันนะครับ ก็ปรับได้ค่อนข้างละเอียดครับ มีปรับส่วนของพนักพิงนะครับ ปรับส่วนของที่วางเท้า แล้วก็สามารถปรับนวดได้ด้วยครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่นั่งแบบเร็วๆนะครับ ในกรณีที่เครื่องจะขึ้นลง แล้วก็ทานอาหาร แล้วก็ปรับเอนนอนแบบจนสุดครับ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นช่องเก็บของ ซึ่งชุด Amenity Kit ที่การบินไทยใช้ใน Royal First Class เนี่ยจะเป็นชุดกระเป๋า Rimowa แต่ละ flight ก็อาจจะได้คนละสีกันนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้การบินไทยอยู่ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จแบบ Universal นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีก สอง พอร์ต ถัดมาตรงนี้เป็นรีโมทสำหรับควบคุมหน้าจอความบันเทิง แล้วก็จะมีชุดหูฟังแบบ noise cancellation ครับ อีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นช่องเก็บของเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เขาเตรียมน้ำดื่มเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับที่นั่งอีกตำแหน่งหนึ่งครับ เวลาที่เราเอนนอนไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหันมาปรับที่นั่งได้แบบสบายๆตรงนี้เลย มานั่งแล้วเบาะที่นั่งก็กว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวพอสมควรครับฉากกั้นต่างๆนะครับ เราสามารถมองเห็นผู้โดยสารคนอื่นได้น้อยมากๆ แม้ว่าจะไม่มีประตูปิดนะครับ ดูในส่วนของเมนูอาหารกันนะครับ วันนี้กรุงเทพลอนดอนครับ มื้อแรกก็จะ take off ไปก็จะเสิร์ฟเลยนะครับ ก็จะมีตัวเลือกของสำรับไทยนะครับ ซึ่งเป็น signature ของการบินไทยตอนนี้ครับ มี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็ตอนเสิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวบอกเลยว่าจะอลังการมากๆครับ อันนี้แค่มื้อแรกนะครับ แล้วก็ระหว่างเที่ยวบินเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งตัวเลือกต่างๆ เหล่านี้ได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็ก่อนที่จะ land ที่ลอนดอนซึ่งเป็นเวลาเช้านะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกอีกค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะครับ ส่วนของเมนูเครื่องดื่มครับ มีแชมเปญนะครับ ดอมเพริยอง สองพันเก้า ที่เป็น signature ของเขาครับ มีไวน์ขาวไวน์แดงต่างๆนะครับ ตอนนี้พร้อมจะ take off แล้วนะครับ กัปตันแจ้งว่าเที่ยวบินวันนี้ สิบเอ็ด ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีครับ เรามาออกเดินทางไปลอนดอนบน Royal First Class พร้อมกันเลยครับ อันนี้เป็น appetizer จานแรกนะครับ เป็นเห็ดนางฟ้าทอดกรอบ เสิร์ฟพร้อมกับซาลซ่ามะเขือเทศครับ มาแล้วนะครับ คาเวียร์กับชุดเครื่องเคียงนะครับ ของการบินไทยเนี่ยมาในรูปแบบนี้เลยครับ ให้มาทั้งกระปุกเลยนะครับ จานถัดมานะครับเป็น lobster ครับ และอันนี้คืออาหารจานหลักนะครับที่เป็นสำรับไทยที่มีชื่อเสียงของการบินไทยครับ เริ่มจากอันนี้นะครับเป็นกุ้งลายเสือมาพร้อมกับเห็ดออรินจิอมพริกน้ำมันนะครับ สันคอหมูแดดเดียวทอด น้ำพริกมะขามหมูสับครับ แล้วก็มีผักสดนะครับ อันนี้เป็นยำส้มโอ กุ้ง lobster ไก่ฉีกครับ แน่นอนครับว่ามาพร้อมกับข้าวหอมมะลินะครับ สุดท้ายนะครับปิดด้วยขนมครับ อันนี้เป็นไอศครีมเสาวรสนะครับ แล้วก็มีมูสมะพร้าว ด้านนี้เป็นขนมไทยครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวดำสังขยาใบเตยด้วย ถ้าเราเดินมาด้านหน้าสุดของเครื่องบินตรงนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่ มุมหนึ่งครับที่เป็นเก้าอี้นะครับ สามารถที่จะมานั่งกันได้อีกประมาณสี่คน อันนี้ไม่ใช่สำหรับที่นั่งบนเครื่องบินปกตินะครับ แต่ว่าเป็นกรณีที่ เราเดินทางมาหลายคน แล้วก็อยากจะมานั่งคุยกันเสียงดังหน่อย จะได้ไม่รบกวนผู้โดยสารคนอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางนิตยสาร แล้วก็หันมาด้านนี้เนี่ยจะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะครับ นี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านหน้าสุดของ cabin เครื่องบินนะครับ นี่คือหน้าสุดแล้วครับ ถัดมาจะเป็นบันไดที่ลงไป ชั้น Economy ด้านล่างนะครับ ห้องน้ำนี้พิเศษมากๆครับ เพราะนี่คือห้องน้ำที่ใหญ่มากที่สุดห้องหนึ่งในเครื่องบินไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อลังการมากนะครับห้องนี้ อันนี้เป็นพื้นที่ของ พื้นที่แต่งตัวแต่งหน้านะครับ มีกระจกแต่งหน้าเพียบพร้อมเลยครับ มีไฟส่องหน้าด้วยนะครับ ชุดนอนที่ได้มาเนี่ยเราก็อาจจะมานั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ครับ และหันมาด้านนี้ครับถึงจะเป็นทางเดินเข้ามาบริเวณส้วมนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันนะครับ มีโคโลน มีสบู่ล้างมือนะครับ ก๊อกน้ำแบบเซ็นเซอร์ ถังขยะนะครับ สามารถที่จะใช้เท้าเหยียบตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเปิดฝาได้เลยนะครับ ไม่เปื้อนมือด้วยครับ มีกระดาษชำระประเภทต่างๆ แล้วก็มีผ้าเช็ดมือให้ด้วย นี่ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากจริงๆนะครับ ตอนนี้น่าจะได้เวลานอนแล้วนะครับ เริ่มง่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกเรือเข้ามาปูเตียงให้ครับ บนเครื่องบินแบบ Airbus A380 ของการบินไทยเนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้โดยสาร First Class ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับ ใบนี้ครับ เป็นบัตรใช้อินเทอร์เน็ตฟรี ก็ฟรีให้ ยี่สิบ เมกนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ดีกว่าไม่มีให้เช็คนะครับ เพราะว่าระหว่างที่เดินทางเนี่ยก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานครับ ด้านหลังของบัตรนี้ก็จะมี แถบสีเทาให้ขูดออกนะครับ ก็จะได้รับโค้ดครับ เมื่อได้รับโค้ดมานะครับ ก็ให้เอามาต่อกับ Wi-Fi ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ในหน้าจอล็อกอินก็จะมีให้ใส่ promotion code อันนี้ครับ ก็สามารถเอาโค้ดจากในบัตรเนี่ยเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ก็จะได้เล่นอินเทอร์เน็ตฟรี ยี่สิบ เมกครับ หรือถ้าเกิดต้องการซื้อเพิ่มก็จะมีราคาประมาณนี้นะครับ สิบ เมกอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะครับ ยี่สิบ เมก สามสิบ เมก แล้วก็แพ็คใหญ่สุดก็คือ หนึ่งร้อย เมกนะครับ สามสิบสี่จุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐครับ เช้าแล้วนะครับ อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ เราจะถึงลอนดอนกันนะครับ ก็จะถึงเวลาที่ลูกเรือจะมาเสิร์ฟอาหารเช้าครับ นี่นะครับ เริ่มด้วยผลไม้สดครับ แล้วก็จะมีขนมปังต่างๆนะครับ พร้อมกับมูสลี่ ราดด้วยซอสบลูเบอรี่ครับ ก่อน land ที่ลอนดอนนะครับ ก็จะมีใบ Immigration แล้วก็อันนี้จะเป็นบัตร Fast Track นะครับ ที่เราจะสามารถเข้าช่องตมพิเศษที่สนามบินฮีทโธรได้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์ของแต่ละสนามบินนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกัน บางสนามบินก็จะไม่มี Premium Lane ก็จะไม่ได้รับใบนี้ แต่ถ้าเกิดสนามบินไหนมี Premium Lane นะครับ ผู้โดยสารในชั้น First Class แล้วก็ Business Class ของการบินไทยเนี่ย ก็จะได้บัตร Premium Lane ในการลัดคิวตมเมื่อถึงที่หมายด้วยครับ และตอนนี้เราก็ land ที่สนามบินลอนดอนฮีทโธรแล้วนะครับ และนี่คือรีวิวการบินไทย Airbus A สามแปดศูนย์ Royal First Class ครับ แน่นอนครับจุดเด่นของเขานะครับอยู่ที่ความนอบน้อมของลูกเรือครับ ที่นั่งกว้างใหญ่นะครับ นั่งสบายหลับสบาย แล้วก็มีตัวเลือกของอาหารมากมายครับ ถูกปากคนไทยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีตัวเลือกของอาหารไทยชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ ผมอู spin9 ครับ พบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ